ครับรายงานสภาพน้ำนะครับ ตอนนี้สภาพน้ำ บริเวณแม่น้ำลำน้ำสอดนะครับ ลดสภาพ ลดปริมาณลงแล้วนะครับ ตอนนี้จากตอนเช้า เกือบถึงใต้สะพานนะครับ ตอนนี้ลดลงแล้ว ประมาณ1 เมตรนะครับ น้ำยังไม่เพิ่มระดับขึ้นนะครับ ถือว่ายังอยู่ในระดับปกตินะครับ ยังไม่อันตรายนะครับ ก็ ฝากเตือนด้วยนะครับ สายใต้นะครับระมัดระวังนะครับเก็บของอยู่ด้านล่างเห็นว่าที่มันไม่สามารถ ในการใช้การขนปัจจุบันเร่งด่วนนะครับ ให้เอาของขึ้นไว้นะครับเตรียมรับสภาพเพราะว่าฝนตกหนักยังไม่หยุดนะครับ ยังหนักต่อเนื่องนะครับ
ถ้าหากว่าน้ำฝนประมาณ วิ่งเท่าไหร่ตกเท่าไหร่นี่มันจะปรากฏที่กรุงเทพครับ
แล้วมันจะดังยังไง เราจะรู้ได้ไงเอออย่างตรงเนี้ย
ดังยังไงไอ้ที่นี้ขึ้น
ไอ้ตรงนี้เราจะรู้ได้ไงนิดเดียวที่เกี่ยวข้องกับเราตรงเนี้ยผมเอาตรงนี้ อันนี้ตรงถึงกุญแจที่ตรงนี้โอเคเชิญ
ครับ ให้ถือกุญแจเพราะว่าอยู่ใกล้ที่สุดแล้ว
แล้วยังโอเคโอเคไม่รู้เรื่อง
สามารถดูได้แล้ว
เฝ้าระวังชุดปฏิบัติการ ติดตามกองร้อยแรกเจ้าหน้าที่ติดตั้งเป็นหลักการความง่ายๆเฝ้าระวัง อยู่น้อยอยู่สองโมง